สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ ตำแหน่งผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ ซึ่งจะมาแทนดรนกนะครับ ดรเศรษฐพุทธที่จะหมดวาระในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ซึ่งก็ยังเหลือระยะเวลาอีกหลายเดือน แต่ว่าขั้นตอนการสรรหาผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นั้น ก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ เพราะว่าการที่จะคัดเลือก ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่มาเป็นผู้ว่าการคนที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีขั้นตอนกระบวนการค่อนข้างที่จะยาวนาน แล้วในแบงก์ชาติเองนะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการที่จะเรียนรู้งานกันระหว่างผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะครับ กับผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบัน ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาหลายเดือนนะครับ ซึ่งการสรรหานั้นปกตินั้นก็จะสรรหาให้แล้วเสร็จภายในประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ เพื่อที่จะให้มีเวลาส่งต่องานกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีชื่อบางชื่อนั้น เป็นแคนดิเดตที่ออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ใน การที่มีความรู้ความสามารถนะครับ และมีความเหมาะสมที่จะมานั่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ เป็นคนที่ ยี่สิบสอง เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ ว่ามีใครกันบ้างนะครับ รายชื่อที่เปิดออกมาตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับมันมาจากข่าวที่กระทรวงการคลังนะครับ ได้ออกมาพูดนะครับ เรื่องของการที่จะมีการคัดเลือกผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ โดยคุณพิชัยชุนหาวชิระนะครับ ก็ได้ บอกกับสื่อมวลชนนะครับ ว่าอยากเห็นผู้นำภาคการเงินนะครับ ที่เป็นคนรุ่นใหม่และมีมุมมองที่มองไปข้างหน้า เนื่องจากสถานการณ์การเงินในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับ ด้วยความท้าทายทั้งเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน บทบาทของค่าเงินหยวนนะครับ และเงินดอลลาร์ รวมทั้งมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆในภาคการเงิน ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนต่อไปนะครับ ต้องมีมุมมองและวิสัยทัศน์กว้างไกล แต่ว่ายังระบุไม่ได้นะครับ ว่าขณะนี้เนี่ยเป็นใครนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ตอบคำถามนักข่าวนะครับ ในเรื่องของการพูดถึงผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ทีนี้นะครับ ถ้าดูรายชื่อที่ออกมาตอนนี้นะครับ ก็มี คนในแวดวงการเงินการคลังเนี่ยนะครับ ที่เป็นแคนดิเดตอยู่ สาม คนด้วยกันนะครับ คนแรกก็คือ ดร.รุ่งมริกามาศนะครับ เป็นรองฝ่ายบริหารของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ คนที่สองก็เป็น ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะครับ ปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมธนารักษ์ นะครับ แล้วก็ ท่านที่สามนะครับ ก็คือ ดร.สุทธาภาอมรวิวัฒน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ดำ- ดำรงตำแหน่ง อยู่ในสายงานการบริหารนะครับ ที่ เอส ซี บี Abacus นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของประวัติ ของแต่ละคนกันนะครับ ว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ดูที่ดรสุทธาภาอมรวิวัฒน์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปัจจุบันก็อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ มีประวัติการศึกษาที่โดดเด่นมากๆนะครับ เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเล่าเรียนหลวงนะครับ ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจาก ฮาร์วาร์ดนะครับ แล้วก็จบปริญญาเอกจาก เอ็ม ไอ ที นะครับ แมสซาชูเซตส์ ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการบริหารของ เอส ซี บี Abacus นะครับ ก็มีผลงานที่โดดเด่นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการทำเรื่องของระบบดิจิตอลให้กับธนาคารนะครับ แล้วก็มีเรื่องของมุมมองในเรื่องของ digital banking นั้นค่อนข้างที่จะ แหลมคมนะครับ แล้วก็มีความรู้ด้านนี้อยู่หลายด้านด้วยกันนะครับ ท่านเคยดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการใหญ่นะครับ ของ เป็น Chief Economist ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ในการบริหารงาน Economic Intelligence Center นะครับ แล้วก็ดูแลสายงานวิเคราะห์ความเสี่ยง เคยทำงานที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับ ที่ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็ บริหารงานกลุ่มการเงิน ไอ เอ็น จี ของเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ยังดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการส่วนวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาคที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ กระทรวงการคลัง แล้วก็ยังดำรงตำแหน่งอนุกรรมมาธิการนะครับ ด้านการเงินการคลังของสถาบันการเงินและตลาดทุนนะครับ ก็เรียกได้ว่า เอ่อครบเครื่องนะครับ ผ่านมาทั้งเรื่องของงานจากกระทรวงการคลัง แล้วก็งานทางด้าน ธนาคารพาณิชย์นะครับ แล้วก็ มีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์การเงินเป็นอย่างดีนะครับ นี่มาดูนะครับ คนที่สองนะครับ ย้อนมาที่กระทรวงการคลังกันนะครับ ซึ่งเรารู้กันแล้วว่าการเสนอชื่อนะครับ หรือว่าการสมัครนะครับ คืออันเนี้ยของผู้ว่าการเนี่ยนะครับ จะใช้การเข้าไปสมัคร แต่ก็จะมีตัวแทนทั้งจากของแบงก์ชาตินะครับ แล้วก็ตัวแทนจากภาครัฐนะครับ เข้าไปใน การสมัครอันนี้นะครับ คนหนึ่งที่คาดหมายนะครับ ว่าถูกวางตัวจากทางกระทรวงการคลังนะครับ ให้ไปสมัครในตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือคุณเอกนิตินะครับ ดรเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะครับ พี่เอกนะครับ ของน้องๆสื่อมวลชนสายกระทรวงการคลังเลยนะครับ ก็เกิดในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็จบ ปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์เกียรตินิยมนะครับ จากธรรมศาสตร์ นะครับ แล้วก็มาเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ จบจากอิลลินอยส์นะครับ ที่สหรัฐ ด้วยทุนรัฐบาลกพนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จบด็อกเตอร์นะครับ เศรษฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับ จากเคมองนะครับ ด้วยทุนของรัฐบาลกพของรัฐบาลไทยหรือว่าทุนกพเช่นกันนะครับ กลับมารับราชการในกระทรวงการคลังนะครับ ก็มาดำรงตำแหน่ง อัครราชทูตฝ่ายเศรษฐกิจการคลังนะครับ ประจำสหราชอาณาจักรและยุโรปนะครับ เป็น Senior Advisor ของธนาคารโลกนะครับ ที่กรุงวอชิงตันดีซี เป็นโฆษกของกระทรวงการคลังนะครับ ในอดีตก็เคยอยู่ บริษัทวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับ และบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ธนกิจนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังนะครับ เป็นผู้อำนวยการคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจนะครับ แล้วก็ เป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับและปัจจุบันนั้นเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ขึ้นลายมาเป็นลายบริหารของกระทรวงการคลังนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ พี่เอกนิติเนี่ยก็อยู่ถ้าอยู่ที่กระทรวงการคลังต่อก็เป็นถึงลายปลัดกระทรวงได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่ออยู่ในลายกระทรวงเนี่ยเอ่อก็จะมีคู่แข่งเยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องดูว่าเอ๊ะจะออกจากกระทรวงการคลังเพื่อไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเปล่านะครับ กลับมาที่แคนดิเดตนะครับที่เป็นรองฝ่ายบริหารจากแบงก์ชาตินะครับก็คือดร.รุ่งมลิยมาศนะครับ ดร.รุ่งนั้นสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนะครับจากฮาร์วาร์ด สหรัฐนะครับปริญญาเอกจากแมสซาชูเซตส์นะครับ ที่สหรัฐเช่นกันนะครับ เอ็ม ไอ ที นะครับก็มีประสบการณ์ทำงานนะครับด้านนโยบายเศรษฐกิจการเงินและ ภาคสถาบันการเงินของไทยนะครับดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการสายงาน Global Business Development นะครับของธนาคารกรุงไทย แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าการสายสายเสถียรภาพระบบการเงินและยุทธศาสตร์องค์กรนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายสถาบันการเงินนะครับ ดร.รุ่งนั้นมีส่วนในการสำคัญนะครับในการผลักดันแนวนโยบายภูมิศาสตร์ใหม่ภาคการเงินไทยนะครับเพื่อเศรษฐกิจดิจิทัลและการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดทำเอกสารการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืน นะครับเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรมทางการเงินกับการดูแลความเสี่ยงและการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างครบวงจรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอยู่ใน โจทย์สำคัญของเศรษฐกิจไทยวันนี้นะครับต้องแก้เรื่องของหนี้ครัวเรือนให้ได้นะครับ ก็ การขั้นตอนการคัดเลือกนะครับก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งดร.เศรษฐพุทธนะครับหมดวาระในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้คือจะส่งต่อเรื่องของตำแหน่งนี้นะครับให้กับผู้ว่าการคนที่ยี่สิบสอง นะครับซึ่งขั้นตอนคัดเลือกเนี่ยต้องเสร็จก่อนหน้านั้นแหละนะครับคือไม่ควรเกินเดือนมิถุนาได้จริงๆก็ควรจะต้องประกาศรายชื่อได้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ว่าการคนต่อไป นะครับทีนี้เรามาดู อีกมุมมองอีกมุมมุมมองหนึ่งนะครับที่พูดถึงผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับแล้วขั้นตอนการสรรหานะครับก็คือคุณลวรณแสงสนิทนะครับปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่าการสรรหาผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับพอมีเวลาอยู่นะครับโดยคุณเศรษฐพุทธน่าจะดำรงตำแหน่งถึงวันที่สามสิบกันยายนหกแปดนะครับตามกฎหมายกระบวนการสรรหาผู้ว่าธปท.ต้องเริ่มภายในเก้าสิบวันก่อนที่ผู้ว่า คนปัจจุบันจะครบวาระนะครับหรือว่าไม่เกินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับอย่างไรก็ตามการสรรหาผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับเป็นการเปิดรับสมัคร ผู้ที่สนใจเข้ารับตำแหน่งก็สามารถที่จะมาสมัครได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังระบุไม่ได้ตอนนี้เลยนะครับว่าจะเป็นใครคืออาจจะมีคนมาสมัครเพิ่มเติมที่จากแคนดิเดตสามคนนี้ก็ได้นะครับ นะครับทีนี้ ความน่าสนใจนะครับก็คือว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะเข้ามาทำงานนะครับ คือ นโยบายต่างๆของรัฐบาลตอนนี้นะครับ มัน ถูกกำหนดไว้โดยนโยบายทางการคลังส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็มีข้อจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะต้องใช้นโยบายทางการเงินเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่ง รัฐบาลเองเนี่ยก็คงอยากได้คนที่สามารถทำงานกับรัฐบาลได้นะครับ สามารถพูดคุยกันเรื่องดอกเบี้ยนโยบายนะครับ เรื่องของการที่ ทำโครงการต่างๆนะครับ อย่างแบงก์ชาติตอนนี้ก็มีโจทย์นะครับ รับจากรัฐบาลว่าอาจจะต้องเอ่อจะเอายังไงนะครับ เรื่องของการที่ทำแซนด์บ็อกซ์ เอาคริปโตเคอเรนซีมาใช้ได้นะครับ พวกนี้มีหลายนโยบายนะครับ ที่ต้องคุยกันยังไม่รวมถึงเรื่องของการนำทุนสำรองบางส่วนเข้าไปกลับเข้าไปลงทุนนะครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้น อันนี้ก็คงเป็นส่วนที่จะต้องดูนะครับ ว่าใครจะมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติและจะทำงานในส่วนนโยบายต่างๆอย่างนี้กับรัฐบาลยังไงต่อไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ช่องของเราจะเอาไว้รายงานต่อกันต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของเศรษฐกิจไทย สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลก สวัสดีครับ